สวัสดีครับคุยกับหมาดีกว่าปรึกษาลุงเดียนะฮะ วันนี้เนี่ยก็มีวิธีการติดต่อสื่อสารกับเทพมาแนะนำนะฮะ อันดับแรกเลยที่เราจะไปสื่อสารกับเทพได้เนี่ย มันต้องชาร์จพลังตัวเราก่อนคือตัวเราต้องมีพลังก่อนถึงจะไปคุยกับเทพรู้เรื่อง นะฮะเอาทุกคนทำมือตามนะ เอาละตั้งใจกันนะตั้งใจนั่งกันนิ่งๆเดี๋ยวหลวงพี่เขาจะชาร์จพลังให้
ตัวตาปรสัตระหันยสิกิเดีย เอานาปราตริอิชโรสกนาปฏิสนาตริย
ภาษาบาลีเหรอวะ
ชนะหปรันติอิรุมติโนสยัสดา
บาลีมันมีด้าๆแบบนี้ด้วยเหรอวะ
สีติกนสิตมาตรีอโยตโนหุสิกนามาสดา
มาสด้าเลยเหรอฮะหลวงพี่ แล้วโตโยต้าล่ะครับ
ที่พูดภาษาเทพ
อ๋อมันเป็นภาษาเทพภาษาเทพ แต่เทพนี่เทพรู้ตัวไหมเนี่ยเทพนี่จนมากเลยเทพขี่มาสด้า เบนเบิร์นไม่มีขับสงสัยเป็นเทพชั้นไพร่ พอเราชาร์จพลังเทพของเราได้เต็มแล้วเนี่ยมันก็ต้องปรับเปลี่ยนสรีระ warm up ร่างกายเพื่อรับพลังเทพ ที่กำลังจะส่งเข้ามาหาเรา
เนี่ยอย่างนี้เหรอคนอยากดัง แต่เมื่อมันจำเป็นก็เลยต้องมีเพื่อนเข้าใจ
เข้าใจ
อยากอยู่คนเดียวเข้าใจ
เข้าใจ
อุ้ยเข้าใจ
เข้าใจ
เข้าใจเลยวะ แล้วถ้าอยากจะสื่อสารกับเทพง่ายๆเนี่ย มันก็ต้องขึ้นที่สูงกันมั่ง
Con los terroristas.
เช่าเจ็ตวันนี้บรรลุอริยสัจสี่วันหน้า อ่ะทีนี้เราพร้อมแล้วนะฮะเรามาติดต่อสื่อสารกับเทพกันนะมาเรียนภาษาเทพอ่ะเดี๋ยวฟังหลวงพี่เขาพูดแล้วกันนะ
พูดภาษามันเป็นภาษาเหมือนกับภาษามั่วแต่ไม่มั่วมันมีพลังยิ่งพูดจิตโยมยิ่งเบายิ่งพูดดังๆยิ่งโยมจะไปได้เร็วพูดไปพออาตมาหยุดโยมไปได้ไปเลยไม่ต้องรออาตมาเข้าใจไหมหลับตา
ครับ ครับ ครับ
พุทโธ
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 อูมาสิกระ
อ่ะ
สิกมันกันนะชั่วฮับริหันสิกระ
เดี๋ยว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 ฮะหลวงพี่ใจเย็นๆฮะผมไม่ทัน
ไม่เหมือนไม่เป็นไรเอาจากจิตของเราของใครของมันจะไม่เหมือนพระอาจารย์
เอาอย่างนั้นเลยเหรอฮะหลวงพี่
พูดภาษามันเป็นภาษาเหมือนกับภาษามั่วแต่ไม่มั่วมันมีพลังยิ่งพูดจิตโยมยิ่งเบายิ่งพูดดังๆยิ่งโยมจะไปได้เร็ว
อ๋อแล้วมันจะคุยกันรู้เรื่องเหรอฮะหลวงพี่
แปลไปในทางใดก็ได้แต่ขอให้แปลในทางที่ดีเข้าใจไหม
ครับ
เอาใหม่พุทโธ
ผมมีบังคับก็ด้วยไหม พุทโธ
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 อูมาสิกระ
อามาลชิกดา
สีติกระสิตมาตรีอโยตโนหุสิกนามาสดา
มาสดา มาสดา เปอโยนิสสันและโตโยต้า
ติอิรุมติโนสยสดา
โตโยต้า โตโยต้าคัมรี่วีออสฟอร์ดเบนซ์ลัมเบอร์กินี
ติอุสนาหาริยันสนา
เฟอร์รารี่บีเอ็มออดี้ หลวงพี่ หลวงพี่ ผมสื่อสารกับเทพได้แล้วหลวงพี่ เทพ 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 มึง มึง มึงหลอกกูอยู่ใช่ไหมเทพ เทพอะไรมีแต่ยี่ห้อรถท่องไปท่องมากูนึกว่าอยู่โชว์รูม นี่มึงเทพหรือไม่ย่านาง แล้วกูจะคุยกับมึงรู้เรื่องไหมเนี่ยกูไม่ใช่ช่างฟิตเครื่อง
อ้าวแล้วพอแล้วอ้าว
ครับว่าไงฮะหลวงพี่
รู้สึกไงโล่งไหม
หมอเมื่อกี้ก็ไปคุยกับเทพมาเทพเขาก็เล่าให้ฟังเขาบอกว่าชาติก่อนนะเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถ ชอบรถมากรักรถ
โล่งไหม
ก็โล่งฮะ ถ้าลงไปจากกุฏินี้ได้เมื่อไหร่ก็โล่งเลยล่ะ หลวงพี่เทพเขาฝากมาบอกด้วยนะ เขาบอกว่าสมัยพุทธกาลเนี่ยตอนพุทธถือกำเนิดเนี่ย รบกันกับฮินดู วุ่นวายเลย นะแล้วเทพเนี่ยพวกที่นับถือเทพเขาก็อยู่ฮินดู พอมาสมัยนี้ผ่านไป สองพัน กว่าปี มันก็มีคนเอามา mix รวมกันพุทธกับฮินดู เทพก็งงผมก็งง บางอย่างมัน mix ก็ไม่ match หรอกนะ วันนี้กราบลาแล้วฮะหลวงพี่สวัสดีครับ
พุทธปรสัตระหันยสิกิเดีย อานาปราตริอิชโรสกนาปติสนหตริย สกรายตปรันตตุโกโสสตระ ชลหปราตอิรุมติโนสยสดา
เรารู้สึกถึงพลัง
สีติกรสตมาตริอโยตโร
พลังด้านมืด อ๋อกูลืมถอดแว่น
เออมาเร็วเป็นมงคล แค่หนึ่งนาทีแล้วออกไป เออเป็นมงคล เป็นไปเดี๋ยวก็ลงมาเทพ เอาละมือลำมันอย่างนี้ดิเอามือ ไม่อายละลำต่อหน้า เอา
เทพเทพมึงอาบัติแล้วนะเนี่ยเทพ
ลำไปเถอะงอมืองององอก็ไปเถอะเนี่ย
มีร้องรำทำเพลงเนี่ยชวนสีโกสีกามาต้องรำทำเพลงในกุฏิเนี่ย
อีกทีหนึ่งจะบันทึก
มึงอาบัติแล้วล่ะเทพ นะเทพ
เออไปลำไป
เย็นนี้อย่าลืมกลับไปปลงอาบัติด้วยนะเทพ
นี่เออนะไปเลยเอาไป